ตอนนี้ วันนี้วันอาทิตย์วันที่ 29 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตอนนี้กำลังจะมีเสียงระฆังดัง เม่งเม่งเม่ง ใส่สัญญาณว่าจะทำสังฆกรรมพระสงฆ์ ภาวนาออกพรรษา ในเวลา ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกา 24 นาที
อาจารย์บ่อยู่
ฮะ
อาจารย์บ่อยู่
เอา บ่อยู่จั่งใด วันพระเขาก็อยู่วัด รอบๆ วัด รอบๆ กลางวัดก็จะมีพระ นี่ซูมกล้องก็เลยทำให้ใหญ่เต็มจอ เอา อีกาก็ร้องอีก มุมช้าง ช้างสี่เศียร ไม่ใช่ สี่หัว หมาขี้เลื่อนตัวเดียวนี่ก็เอาขนาด ตัวนี้ต้นมะข่ากำลังจะหมดใบ กำลังจะหมดใบแล้ว มะข่า ต้นมะข่า ลมมาแล้ว จวด